สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเกษมสุข ยามเกษียณ พื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ เป็นที่ที่เราอยากมอบความอุ่นใจให้ทุกคน ไม่ว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงวัยไหนของชีวิตก็ตาม ในช่องนี้ เราตั้งใจเล่าเรื่องราวที่ช่วยให้ใจของคุณ ค่อยๆผ่อนลง ได้พักหายใจ และมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ผ่านมุมมองแบบธรรมะเบาๆ ข้อคิดชีวิตที่จับต้องได้ และเรื่องเล่าที่คล้ายกับชีวิตของคนธรรมดาทุกคน เราทุกคนล้วนมีวันที่เหนื่อย วันที่สับสน มีคำถามในใจ มีความคิดที่ยังติดอยู่ บางวันอยากจะมีคนคอยพูดให้ฟังว่า ไม่เป็นไรนะ ชีวิตยังค่อยๆ สวยงามได้เสมอ ที่นี่คือพื้นที่นั้นค่ะ พื้นที่ที่อยากให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ยังมีสิ่งดีๆ รออยู่ในเส้นทางข้างหน้าเสมอ และในทุกวัยของชีวิต เรามีคุณค่ามากกว่าที่ตัวเองคิดเสมอ ทุกคลิปของเราเกิดจากความตั้งใจที่อยากให้ผู้ชมได้มุมมองใหม่ ได้ความสงบ ได้ความอบอุ่น หรือแม้เพียงคำหนึ่งประโยคที่ช่วยให้หัวใจเบาขึ้น ก็ถือว่าคลิปนั้นได้ทำหน้าที่ของมันแล้วค่ะ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกัน และถ้าคุณพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาของคลิปในวันนี้ค่ะ
ตอนที่หนึ่ง บางคนเข้ามาเพื่อทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับหัวใจตัวเอง บางคนเข้ามาในชีวิตเรา โดยที่เราไม่รู้เลยว่า เขาจะกลายเป็นบทเรียนสำคัญของชีวิต ในวันที่เขาปรากฏตัว เราไม่ได้คิดไกล ไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่ตลอดไป และไม่ได้คิดว่าเขาจะเปลี่ยนเราไปมากแค่ไหน เรารู้เพียงอย่างเดียวว่า การมีเขาอยู่ทำให้ชีวิตดูไม่เงียบเหมือนเดิม ทำให้หัวใจรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ช่วงแรกของความสัมพันธ์ ทุกอย่างดูอ่อนโยน คำพูดธรรมดา กลายเป็นคำพูดพิเศษ การใส่ใจเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ในหัวใจ และโดยที่เราไม่รู้ตัว เราเริ่มพยายาม พยายามเป็นคนที่เข้าใจ พยายามเป็นคนที่ไม่เรียกร้อง พยายามเป็นคนที่ไม่สร้างปัญหา ไม่ใช่เพราะเขาขอ แต่เพราะลึกๆในใจ เรากลัวว่า ถ้าไม่ทำ เขาอาจไม่อยู่ หลายคนไม่รู้ว่า การพยายามมากเกินไป คือสัญญาณแรกที่หัวใจเริ่มเหนื่อย เราหาข้ออ้างให้เขามากกว่าฟังความรู้สึกตัวเอง และค่อยๆละเลยหัวใจตัวเอง ทีละนิด ทีละนิด ตอนที่หนึ่งไม่ได้จบด้วยคำตอบ แต่จบด้วยคำถาม คำถามที่ว่า เรากำลังรักเขา หรือ กำลังไม่รักตัวเอง ตอนที่สอง เมื่อความรักกลายเป็นบทเรียนที่เจ็บ แต่จำเป็น ไม่มีใครอยากเจ็บ แต่ความเจ็บบางอย่างจำเป็นต่อการตื่นของหัวใจ เมื่อความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยน เรามักเป็นคนรู้สึกก่อนเสมอ ไม่ต้องมีคำบอกลา ไม่ต้องมีคำอธิบาย แค่ความเงียบ ความเงียบคือสิ่งที่ดังที่สุด เขายังอยู่ แต่ไม่เหมือนเดิม และเรายังอยู่ แต่รู้สึกเหมือนยืนคนเดียว ความเจ็บในช่วงนี้ ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือการไม่ถูกใส่ใจ บทเรียนนี้กำลังสอนเราอย่างเงียบๆว่า การรักใครสักคน ไม่ควรแลกกับการทำร้ายตัวเอง การปล่อยวาง ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการรักษาหัวใจ ตอนที่สาม วันที่เราเริ่มหันกลับมาโอบกอดตัวเอง หลังจากความเจ็บ จะมีช่วงหนึ่งที่เงียบมาก ไม่ใช่ความเงียบของการไม่มีใคร แต่เป็นความเงียบที่หัวใจกำลังพักฟื้น เราเริ่มฟังตัวเอง โดยไม่ต้องรีบอธิบายให้ใครเข้าใจ เริ่มอยู่กับตัวเองอย่างไม่หนี การให้อภัยตัวเองคือก้าวที่สำคัญที่สุด ให้อภัยที่เคยยอม ที่เคยฝืน และที่เคยไม่รู้จักรักตัวเอง เมื่อเราอ่อนโยนกับตัวเอง โลกทั้งใบจะค่อยๆอ่อนโยนตาม ตอนที่สี่ สุดท้ายแล้ว คนที่ไม่อยู่ คือคนที่สอนให้เราอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เมื่อเวลาผ่านไป ความทรงจำจะยังอยู่ แต่ความเจ็บจะเบาลง เราอาจยังคิดถึงเขาในบางวัน แต่ไม่เจ็บเหมือนเดิม เพราะวันนี้เราไม่ได้ฝากคุณค่าของตัวเองไว้กับใครอีกแล้ว บางคนเข้ามาเพื่อสอนบทเรียนสำคัญ แล้วก็จากไป และนั่นไม่ใช่เรื่องเศร้า มันคือธรรมดาของชีวิต ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ ขอให้คุณค่อยๆวางหัวใจลง ไม่ต้องรีบดีขึ้น ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่ไม่ทิ้งตัวเอง ก็พอแล้ว
สุดท้ายแล้ว บางคนไม่ได้เข้ามาเพื่ออยู่ แต่เข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้ว่า เราควรรักตัวเองอย่างไร ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้น อย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองให้ดีในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังฟังอยู่ ขอให้คุณค่อยๆ วางทุกอย่างลงก่อนนะ ไม่ต้องรีบคิด ไม่ต้องรีบตัดสิน ไม่ต้องรีบเข้มแข็ง แค่ให้เสียงนี้อยู่เป็นเพื่อนคุณสักพักหนึ่งก็พอ ช่องนี้ไม่ได้ตั้งใจจะสอนให้ใครเก่งขึ้น ไม่ได้เร่งให้ใครต้องเปลี่ยนชีวิต แต่ตั้งใจจะเป็นพื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากพักใจ อยากฟังเรื่องเล่าเบาๆ ที่ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง และไม่ทำร้ายหัวใจ ถ้าคุณเคยเหนื่อยกับการพยายาม เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่พอ หรือเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ทำให้ลืมรักตัวเองไป ขอให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ในช่องนี้เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ผ่านเรื่องเล่าชีวิต บทเรียนความรัก และความจริงธรรมดาที่ช่วยให้ใจเราวางลงได้ทีละนิด ถ้าคุณรู้สึกว่า การฟังวันนี้ทำให้ใจเบาขึ้นนิดหนึ่ง หลับง่ายขึ้นอีกหน่อย หรือรู้สึกอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น การกดติดตามช่องนี้ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อคุณเอง เพื่อให้ในคืนต่อๆไป คุณมีที่พักใจ มีเสียงที่คุ้นเคย คอยอยู่เป็นเพื่อนในวันที่เงียบ ถ้าคุณพร้อม กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องเล่าคืนถัดไป คืนนี้ขอให้คุณหลับอย่างสงบ และไม่ทิ้งหัวใจของตัวเอง